ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในเรื่องของการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะดูในส่วนមេរៀន 45 นะครับ บทเรียนที่ 45 เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อน แล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการขึ้นส่วนใหม่ด้วย ជើង ក ជើង ខ ជើង គ ជើង ខ ជើង ង ជើង ច ជើង ឆ ជើង ជ ជើង ឈ ជើង ញ ជើង ដ ជើង ថ ជើង ដ ជើង ធ ជើង ណ ជើង ត ជើង ថ ជើង ត ជើង ធ ជើង ណ ជើង ប ជើង ផ ជើង ពោ ជើង ភ ជើង ម ជើង យោ ជើង រោ ជើង លោ ជើង វ ជើង ស ជើង ហ ជើង អ លាក់ លាក់แปลว่าจบนะครับ อันนี้ไม่ใช่พยัญชนะที่เราจะอ่านนะครับ ก็เป็นแค่เครื่องหมายจบเฉยๆ แล้วก็ជើង ล ไม่มีนะครับ ล ก็เป็นคำพิเศษที่ไม่มีตัวหนาเลย มีแต่ตัวประนะครับ คือมันมีแต่ตัวเต็ม บทเรียนนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เรียกว่า ចម្ពោះนะครับ ចម្ពោះ 4 ចម្ពោះ 5 นะครับ จำพวกที่ 5 หรือส่วนที่ 5 แล้วนะครับ ส่วนนี้เรียกว่า ផ្ញើជើងนะครับ ផ្ញើជើងเป็นคำกริยา หมายถึงว่าการฝากเท้า ផ្ញើก็ฝากนะครับ ជើងก็เท้า ก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ในบทที่ 45 คือ ជើងព្យញ្ជនៈนะครับ คือเขาเรียกพยัญชนะเชิง จริงๆ ไทยเรียกพยัญชนะเชิง ถ้าแปลโดยตรงตัวก็คือพยัญชนะเท้า เท้าของพยัญชนะนะครับ โอเค แต่เราจะเรียกพยัญชนะเชิงนะครับ เพื่อให้มันดูคุ้นเคยสำหรับคนไทยนะ พยัญชนะเชิงก็คือการฝากเชิงเนี่ย ก็คือการเอาพยัญชนะเชิงเนี่ยมาเขียนไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็บทนี้นะครับ ก็จะมีการ แต่ในบทเรียนที่ 45 เนี่ย ก็จะเอาเชิงพยัญชนะทั้งหมดเนี่ยมาให้ท่านเห็นนะครับ หน้าตามัน ทีนี้ในคู่มือการอ่านภาษาเขมรมันก็จะตรงจากกับบทที่ 5 แล้วนะครับ หลังจากเราอยู่กับบทที่ 4 นานมากนะครับ พยัญชนะซ้อนสำหรับการกล้ำ สำหรับการกล้ำนะครับ คือพยัญชนะซ้อนมีหลายแบบ แต่ที่เราจะเอามาใช้ในบทนี้นะครับ ก็คือการกล้ำนะครับ พยัญชนะภาษาเขมรมีรูปพยัญชนะเต็ม และรูปพยัญชนะเชิงนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เรียนที่นี่นะครับ หรือในตารางนี้เขาก็เอามาไว้ให้แล้วนะครับ ตารางที่ 6 นะครับ ก็ดูประกอบกันด้วยก็ได้นะครับ แต่ในตารางที่ 6 เนี่ยเขียนทั้งตัวเต็มและตัวเชิง แต่นี่เขาเขียนตัวเต็มเป็นตัวประนะครับ แล้วก็ตัวเชิงเป็นตัวหนา ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่ทำความรู้จักกับพยัญชนะเชิงเอาไว้นะครับ ดูหน้าตาเอาไว้ฝึกคัดครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។